สวัสดีค่ะ วันนี้ท้ายบทนะคะ ชวนคิดสี่สิทธิ์มาช่วยกันตอบนะคะ จะต้องมีการเขียน เขียนส่งมาแสดงความคิดเห็นสักข้อละ สองถึงสาม บรรทัด โดยให้เหตุผลประกอบ แล้วเอามาจากไหน จากในหนังสือในบทอ่านมีค่ะ มีนะคะ อ่ะ มาลองดู เปิดท้ายบทเลยค่ะ กิจกรรมชวนกันคิดช่วยกันตอบ ข้อที่หนึ่ง ถามว่า พระดาบสสังเกตสิ่งใด จึงรู้ว่าสี่สิทธิ์มีใจคับแคบ เห็นแก่ตัว ขาดน้ำใจเอื้อเฟื้อ กลับไปสังเกตนะคะ กลับไปอ่านนะ ตั้งแต่ปรากฏตัวแล้วใช่ไหมคะ ปรากฏตัวแล้วก็ทำไม ไม่ทัก ไม่ทาย ไม่พูด ไม่จา ต่างคนต่างอะไรก็ว่าไป ตามความเข้าใจของเรามีหลายจุดนะคะ ที่แสดงว่าแต่ละคนเนี่ย จิตใจคับแคบ อยากเป็นหนึ่ง อยากชนะ ไม่สนใจใครที่อยู่รอบข้าง รู้แต่ว่าตัวเองจะต้องชนะ ข้อสองค่ะ พิจารณาจากเครื่องแต่งกายของสี่สิทธิ์สะท้อนถึงดินแดนในสี่ภาคได้ไหม โอ้ ถ้าใครฟังคลิปครูอธิบายรู้เลย ใช่ไหมคะ ครูบอกชัดเจน นะ ถึงไม่ฟังกลับไปอ่านเองก็เจอค่ะเจอ แต่นักเรียนอาจจะไม่รู้ว่านั่นคือศิลปะหัตถกรรม เปิดคลิปเก่าประกอบได้เลยนะคะ แล้วเขียนตอบมาให้ครูนะคะ ข้อที่สาม การจับมือสามัคคีกันทำให้ดินแดนของสี่สิทธิ์สงบสุขอย่างยั่งยืน จริงไหม จริงเพราะอะไร แต่ละคนเด่นอะไร แต่ละคนเก่งอะไร แต่ละด้านมีอะไร ศิลปะมีอะไร ความอุดมสมบูรณ์มีอะไร ต้องแบ่งปันอะไรกัน ประมาณนี้ไงคะลูก นะ และข้อสุดท้ายบทอ่านเสริมกลับไปอ่านอีกทีที่เป็นกลอนค่ะ ถามว่าให้ข้อคิดอะไร ก็เยอะเหมือนกันนะคะ สอนอะไร คิดอะไร อันนั้นสอนตรงตรงตรงกลับไปอ่านซ้ำ แล้วสรุป ถ้าสรุปไปได้ยกกลอนมาเลยว่าอันนี้สอนอย่างนี้ ตรงนี้ อันนี้สอนอย่างนี้ สอนอย่างนี้ ส่งมานะคะ ข้อละสามคะแนน ถ้าตอบดีและตอบครบ งานชิ้นที่หนึ่ง ต่อไป ชิ้นที่สองค่ะ <coughs> ชวนกันอ่าน อันนี้จะเป็นการประกวดการอ่านคำบรรยายลักษณะและความสามารถของสี่สิทธิ์ ให้เลือกมาหนึ่งคน เอาใครก็ได้ อันนี้ส่งเป็นคลิปวันอาทิตย์ค่ะ ให้เวลาทำนะ ให้เวลาทำ ดูตัวอย่างค่ะ นะครูจะลองอ่านคำบรรยาย สิ่งที่แสนคำแสดงความสามารถ อ่านแบบใส่อารมณ์ อ่านแบบมีน้ำเสียง อ่านแบบมีความน่าตื่นเต้นนะคะ ลองดู และนักเรียนก็อัดใส่คลิปนะ อ่านให้ดูเลย แต่อ่านให้มันเหมือนกับเป็นการเล่านิทานหรือเล่านิยายก็ได้ ตัวอย่างนะคะ แสนคำยืดอกกระโดดไปที่กลางลาน เขาหยิบร่มออกมากวาดสายตามองทุกคน อย่าได้คิดว่าข้าเอาเยี่ยงอย่างอิสตรี ร่มบ่อสร้างนี้วิเศษนักจงดู ทันทีเขากางร่ม ร่างของเขาก็หายไปจากสายตา นั่น ร่มช่วยป้องกันศัตราวุธ ป้องกันหยาดน้ำที่ไม่พึงปรารถนา และแสงพิษจากฟ้าฟากฟ้า เมื่อเขาหุบร่มจึงเห็นร่างของเขา แสนคำเริ่มดีดพิณเปียะ นกหยุดบิน สัตว์ลืมกินหญ้า ทุกคนน้ำตาไหล ทันใดนั้นเขาหมุนตัวเป็นวงกว้าง เมื่อบรรจบเป็นวงเกิดเป็นกลองสะบัดชัย แสนคำเริ่มตีกลอง เมื่อเสียงกลองดัง เสียงโห่ของพลทหารก็ยังดังอึกกระทึกอื้ออึงปานป่าจะถล่มทลาย สุดท้ายเขาหยิบตุงไว้ในมือ เหินขึ้นชั่วยอดไม้ โบกตุงไปรอบๆ พลันมีโตกใส่ผลไม้นานาชนิด ลอยลงมาถวายพระฤาษีมากมาย พร้อมกับร่างของแสนคำหมอบอยู่ แค่นี้ค่ะ ทำคลิปส่งให้ครู ประกวดกัน เอารางวัลกัน โอเคไหมคะ ลงมือเลย ลงมือทำข้อนี้ก่อนค่ะ นะ แล้วก็ลองมาอ่านดูซิชอบอันไหนชอบของใครเลือกมาหนึ่งคนทำคลิปแบบครูส่งมาให้ครูค่ะ โอเคนะคะ ให้เวลาทำงาน วันนี้สอนเท่านี้แหละ ให้เวลาคิดงานค่ะ เชิญค่ะ